สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ได้โหลดเกม IrisFall นะครับ มาเล่นกันนะครับ เข้าไปที่ Setting ก่อนสิ Gameplay Interact ปฏิสัมพันธ์ คลิกขวา Cancel นะครับ Language ภาษา มีภาษาจีนด้วย มีภาษาไทยครับผม Jams บอกใบ เปิดเมาส์คีย์บอร์ด controller กับเสียง ครับ Gameplay reset ค่าเริ่มต้น วิดีโอเสียง วิดีโอสิ โอเคครับ เริ่มเกมใหม่ แจมครับ ภาษาไทย ผมถือว่าแจม บอกเลยกว่าจะเล่นเกมภาษาอังกฤษจบนี่สำหรับผมนี่โคตรยากนะครับ ภาษาไทยก็น่าจะยากเหมือนกันนะดูเหมือนจะฝันร้าย โอ้ยกูดโอ้เธอตามแมวดำไป เกมมีความคล้ายกับเกมแฟนโบรนิดหน่อยนะครับ ตามแมวดำเนี่ย ทำไมเธอถึงต้องตาม เป็นผมผมไม่ตามนะครับ บอกเลย เป็นผมผมปล่อยให้แมวดำไปโรด <laughs> ไม่ตามแต่อย่างใด เดี๋ยวมันหิวมันก็กลับมานะครับ <laughs> มีความคล้ายคลึงแฟนโบเล็กน้อย อ้าวกลายเป็นขาวดำ อ๋อ นี่คือกระเป๋า อ๋อ กดเดินแบบนี้นะครับ เขาต้องมี วิธีเล่นสอนก่อนแหละ อ๋อ ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองเป็นเงาเราก็ต้องเดินกับเงาได้ แล้วถ้าเราเปลี่ยนตัวเองเป็นอย่างนี้ เราก็จะเดินกับเงาไม่ได้นะครับ โอเค นี่คือมีการสอนเหมือนกัน การที่เราจะไปถึงตรงนั้นได้เราต้องเดิน เราต้องเป็นเงานะครับ ชัวร์ว่าเราต้องเป็นเงา โอ้ดูเธอวิ่งได้ด้วย กด spacebar กระโดดไม่ได้ น้ำตรงนี้น่าจะเหยียบไม่ได้นะครับ มีไฟฟ้า <laughs> เจมส์ อะไรเนี่ย เหมือนได้ฝักบัวมา เชดเธอมีเวทมนต์นะเนี่ย ไอริส เธอไม่ใช่คนธรรมดา ดูเหมือนมีไฟฟ้าตรงนี้ เราต้องขึ้นไปหาแมวใช่ไหม อ๋อ ผมรู้แล้ว เอาไอ้ที่เราได้ในกระเป๋าใส่เข้าไปนะครับ เพื่อให้มันเกิดเงา เรียบร้อย แล้วเธอก็จะกลายเป็นเงาได้ โอ้ อย่างแจมส์ โอ้ very good เปิดประกัน โอ้ ทำไมมันมืดมืด มีไฟกระพริบตรงนี้ นี่นี่นี่ โอ้ เป็นไฟช็อตสินะ เหมือนเขาให้เราเปิดไฟก่อนหรือเปล่า มีสมุดตรงเนี้ย ทำอะไรไม่ได้ มีไฟช็อตนิดหน่อย นี่อะไรเนี่ย อ๋อ เหมือนเราต้องใส่ไอเทมอะไรบางอย่าง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง จับเฟืองมา อ๋อ เหมือนผมจะรู้อะไรบางอย่าง โอเค เดี๋ยวผมขอไปทำธุระสักครู่นะครับ เดี๋ยว part นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน อาจจะจบเร็วนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ